I need a new route.
What happened? I thought we lost you.
เกิดอะไรขึ้น มันเกิดบางอย่างขึ้นอะ
Unscheduled stop.
รถไฟมันหยุดอะ
Where am I?
กูอยู่ไหนเนี่ย
How did you end up there? Hang on.
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสุดทางยังอะ
This won't be the most pleasant route, but it'll get you to the Cassini Towers residential sector.
เออแป๊บนึงนะ ลองเช็ค ดู แถวๆไชน่าทาวน์
Damn it! Tiedemann has the signal again.
บ้าเอ้ย ใครแมนหาเราเจอแล้ว
Keep moving.
Okay.
You're very important to them, Isaac.
ไปต่อไปใหม่ โอเคไอ ซิก
Hold tight. I'll contact you soon.
หาชีวิตรอดให้ได้แล้วกัน โอ้โห ตอนนี้ชีวิต เอ้ยไม่ใช่ ในเรื่องเริ่มเข้มข้นแล้วนะครับผม เข้มข้นนะเข้มข้น เอ้ย power node นี่นะ ในหลืบทีเดียว อยู่ในหลืบ โอเคครับ มันก็ต้องขอ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม ENMAKUNG จาก เอี ไอ นะผมอยู่กับเกม Dead Space สอง Mission เอ้ย Chapter สาม นะครับ ก็เมื่อกี้ก็หลังจาก หนีจากรถไฟได้แล้ว เฮ้ย กระสุน รอดจากรถไฟได้ ได้ไงไม่รู้ กระสุนมีอยู่ เจ็ดสิบห้า นัด ยี่สิบสี่ เฮ้ย การ์ด เหี้ย ไรเฟิล ผมบอกแต่ต้นคลิปนะผม ต้น เอ้ย ต้นเรื่องเลยมากกว่า ว่าจะไม่ซื้อของฟรีที่ได้มาจาก Steam นะผม อันนั้นแก้ไม่เป็นนะ ผมไม่รู้แก้ไงด้วย อะไรกัน โอเค เงิน เงิน โอ้ใครเอาเงินมาไว้ในล็อกล็อกเกอร์ครับนี่ล็อกเกอร์นะฮะ เอาจุด save เอ้ยจุดจุด save โอ้ยพูดผิดพวกนี้แม่ง พูดไม่คล่องคลอเลยครับ save ไป เดี๋ยวจะพลาดเอา เฮ้ย ทุกครั้งนะฮะ เออ ใช่ เมื่อคืนนะ ผมไปดู ไอ เอส สอง มาแล้วผม โอ้โห โคตรสนุกเลย เฮ้ย โอ้ยเฮียเนี่ย เฮ้ย ในคอมม็อบเด็ก อยู่ไหนวะ แม่ง ยิงไม่ทันวะ เดี๋ยว ตายยังวะ ไอ้เหี้ยไม่ตายจริงด้วยเว้ย โอเคครับ เวฟดูดมาแต่แม่งไม่ได้เว้ย เต็มเต็ม ทำไมเต็มวะ อ๋อ ได้ชิป ได้ทอง ไม่เป็นไรเว้ย กูถึกอยู่แล้ว โอ้โห แบบนี้ ไม่ยอมโดนตีง่ายหรอก เฮ้ย เฮียเฮียเฮีย กระสุนนะฮะ ไฟ ไฟมันยิ่งดีอะไฟ แม่งเป็นอะไรที่สว่างมากไฟอันนี้นะฮะ ถือไว้ถือไว้ มันก็ไม่ได้มืออะไรมากมายนี่หว่า เออไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยเงิน ตั้งสองร้อยเนี่ย ร้าน ร้านเฮียมันเกมเกม โอ้ตอนนี้แหลกมากครับผมถ้าเกิดแหลกนะครับก็ต้องขออภัยก่อนนะผมไอ้เฮียเด็กพองตายกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วอะไรกันมาอะไรกันมาอะไรกันมา เฮียหลบได้เด็กเฮียเด็กพองตายเฮียแค่ ปิวไปซะมึง ไอ้เฮียเดี๋ยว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  มึงจะลบหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ ไอ้เฮียดิฟหลบได้ด้วย ยังโหดเด็กเฮียเลยเนี่ย โอ้ย แม่งรอดว่ะ มันเปลืองกระสุนกูรู้เปล่า เฮ้ยใครโทรมาวะ Isaac Isaac
Still alive?
นายยังไม่ช่วยอยู่ใช่ไหม
We can't talk. I tracking your signals.
เราไม่ได้คุยกันนานแล้ว ฉันไม่ต้องบอกนาย
Are the memories coming back to you?
เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
They're coming back to me.
เกี่ยวกับความทรงจำ เก่าของนาย
The good ones.
พวกเขากำลังมา
The bad ones.
เดี๋ยวฉันกลับมานะ
The more I remember, the more my head hurts.
ขอให้โชคดีเออรอดจากรอดตายมาให้ได้แล้วเว้ย
Seeing the symbols.
เราต้องไปที่ symbol
The symbols too, Isaac?
ดู
In him.
ใช่เห็น symbol แล้วไอซิก
I keep seeing his face.
มันอยู่ใกล้ๆนายอ่ะมันอยู่ ใกล้นายอ่ะผมว่าเฮ้ยพวกเขามาแล้ว
Tell me.
รู้สึกสตรอสมีปัญหานะฮะแต่ ช่างมันก่อนนะผมผมขอโดของให้เสร็จสับก่อนได้เปล่า โอ้ยแหลกว่ะ สิ้นปีอัพการ์ดจอดีไหมเนี่ย เฮ้ยไม่อัพไม่อัพ คุณโอฟานบอกผมแล้ว อยากได้คอมแรงๆอ่ะ ขายแล้วซื้อใหม่เลยดีกว่าเออนั่นแหละ ซื้อใหม่ซื้อใหม่ เดี๋ยวครั้งนี้ซื้อแบบ เมาส์ คีย์บอร์ดราคาเป็นแสนนะประมาณนี้ กูมาทำเหี้ยราคาเป็นแสน ไม่ทำเหี้ยครับแค่ cast เกมให้พวกคนดูแหละครับ มั้ง เออใช่ใช่ใช่ งานผมคือมา cast เกมครับผม sell ไป เอา นี่ Javelin กูยังไม่ได้ซื้อเหรอ Javelin กูยังไม่ได้ซื้อเลย ตายเลี้ยวยังไม่ได้ซื้อ Javelin ชิบหาย ปืนขายคืนได้เปล่าวะ อืม ไอ้ ขายคืนดีกว่า เฮ้ย ไม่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 คุ้มเสี่ยงไม่คุ้มเสี่ยง มีใช้ได้ก็ใช้ไปครับ เฮ้ยแต่ก็เราจะเอากระสุนเจี๊ยบลิงเก็บไว้ก่อนดีกว่าเหมือนกันนะเออ จริงด้วย กระสุนเจี๊ยบลิงอ่ะเก็บไว้เลย เออ พอผมได้ข่าวมาว่าเอ้ยไม่ใช่ข่าวดิ ไปอ่านมานะผม ว่าปืนเจี๊ยบลิงนะมันใช้ทัน Thunderbolt ได้อะนะ Thunderbolt อะ กูไปเลยกับปิกาจูข้างหน้าวะเนี่ย เอ๊ะ เฮ้ยเด็กเหี้ยตาย
Hey, Dana, there's this crazy guy that keeps contacting me.
โอ้ยแหลกแหลกแหลก เฮ้ยหน้ากูเจอ เด็กที่เหี้ยด้วยอะ
I saw him back at the hospital.
Nolan Stross. He was a patient in the project, just like you.
ไม่สตรอต
Yeah?
มันชื่อบ้านนิด นึงอะ
Why was he there? What does he want?
ใช่
He's a psychopath, Isaac.
มันที่ไพ่เปล่าวะ
Stay clear of him. He murdered his own wife and child.
ทุกอย่างจะเรียบร้อย เลย
Okay, I'll be careful.
โอเคขอเป็นงั้นแหละ ถ้าเกิดว่าผมแปลผิดพลาดไปก็ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมผมไม่เก่งอังกฤษไม่แน่นจริงๆนะ วิชานี้ เฮ้ย เออที่นอนส้นตีนลอยได้ไม่เอาไม่เอาคุณนอนไม่เป็น อะไรวะ Anti-Man Fortress อะไรวะ เราและเด็กๆแห่ง The Marker เอ่อ ช่างมันก่อนนะเดี๋ยวไปหาขนาดใน Google เอาแล้วกัน ในเรื่องหลักเกมนี่ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันภาคแรกยังเล่นไม่จบเลย เจอแล้วโอเค เจอแล้ว เอ้ยเรียบร้อยเว้ย ครั้งหนึ่งนะผมเคยแบบ ทำไอ้นี่ช้ามาก โดนไฟดูด ไอ้เหี้ยเลื่อนรถไปหลอดหนึ่งเลย
Dana, I thought you were routing me to residential.
ได้ หน้า
This looks like a Unitology recruitment center.
ฉัน
Am I still on track?
Yes. There's an old maintenance access point in there that'll take you through the waste disposal system and into the Cassini Towers. Stay sharp.
เฮ้ยเมื่อกี้มันพูดเร็วจังวะกูแปลไม่ทัน ตายตายตาย แปลไม่ทันทั้งเกม เป็นไรไหมเนี่ย อืมผมว่า ทีนี้ต้องมีพลังงานแน่นอน กูว่าแล้วโอ้โหเฮียแม่ง โอ้ย โอเคครับ อืม ไอ้เฮียแม่งอะไรวะ ทำไมเสียงไม่หมดวะ เฮียหลอนว่ะ เอาบักบักบัก <laughs> เฮียยิงเด็กปิว เอาเด็กเอ้ยเตะเด็ก ตบเด็ก เยี่ยกระสุน กระสุนปืน ไรเฟิลนะฮะ เปียกเลยงานนี้นะ ไปต่อเลยดีกว่า เฮ้ยมันน่าจะมีของอยู่ไม่ใช่เหรอ ออกไปได้ปะออกไปได้ออกไป ออกไปก่อนออกไปก่อน เมื่อกี้รู้สึก พลาดของหรือเปล่าไม่รู้ เกมนี้แม่งจำเป็นมาก ครั้งก่อนนี่กูพลาดด้วย ครั้งก่อนกูก็พลาดด้วยพลาด นี่เงินต้องพันหนึ่งพลาดได้ไงวะ เอ้ยไอ้เหี้ยแตกมาอย่างนี้กูเป็นเรื่องไงเนี่ย โอเคไปต่อเลยดีกว่าเดี๋ยวแม่งมาลอกกูอีกรอบ ปืนกระเจียวลิงกูยังไม่ได้เลย Isaac คันไปคันไป Isaac เปิดประตู เอ้ยออกมาแล้ว เฮ้ยแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย เหี้ยกระสุนปืนกลเว้ย ปืนกลแน่นอนนะปืนบอกนั้นเดี๋ยวเราได้ เฮ้ย
Okay. Whoever sees this, listen up. You can use kinesis to pull blades off deadbolts and shoot back at them.
มันฝันกูนานแล้ว โอ้ เฮ้ยอะไรวะ
Watch. Watch.
เยี่ยมกระสุน ข้างบน อะไรเนี่ย Stasis Remain and Engineer in Stasis is Safe Engine อ๋อเป็น อุปกรณ์ของ นักอะไรนะ ช่างก่อสร้าง กด save save ก่อนเลย save ก่อน เอาละมาดูปืนใหม่กันดีกว่า เอ่อ capacity เอา capacity ก่อน เดี๋ยวเอาออกเอาออกเอาออก Plasma Cutter รายการว่าไง รายการกระสุนน้อยฮะ อะไร แอดไฟ ยิงเร็วขึ้น ไม่รู้ อืม โอ้ย ไม่ตก อืม เอาอะไรดีอะ เอ้ย อัพนี่แล้วกัน โอเค ใส่ไว้ แล้วก็ไปต่อเลย สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมมานะ ก็กลับมาแล้วนะครับผม ก็เมื่อกี้มีปัญหาขัดข้องเล็กน้อยนะฮะ เสร็จจังวะ เซฟมาเซฟมา ผมไม่แน่ใจเว้ย เอาละ เปิดเครื่องเลย เอ้ย ปิดเครื่องดิ โอเค ไปไหนต่อ ได้เวลาลองปืนใหม่แล้ว กระสุนตั้งเยอะแยะ สิบห้านัดเนี่ย โอ้ย ร้อนจังเลย เตรียมของดีกว่า ผมระแวง เฮ้ย เหี้ยแม่ง เออ เต็มหน้า โอเค โอ้ย แลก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  อ๋อ เมื่อกี้เก็บอะไรมาวะ กระสุนเลื่อย โอ้แม่เจ้า เก็บมาทำไม โอ้ย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เนี่ยเราก็ใช้เลื่อยอยู่แล้ว เฮ้ย หรือกูไม่ใช้เลื่อยวะ เฮ้ย ไม่ใช่หรอก ไม่จำเป็น ไม่เคยยิงระยะใกล้ มีแต่ไกลอ่ะ อ๋อ ยาหาย เฮ้ย ยาอยู่ไหนวะ เออช่างเถอะยาหายไปไหนวะ เฮ้ย กำ ยาตกหายด้วยอะ หายด้วยอะ กดอะไรวะสมดุล อ๋อสมดุลเปล่าเปล่า เอ๊ะ เอาไม่ลืม อ๋อผมว่าโนด โอ้ยมาผมขึ้นบ้านอีกแล้ว แม่ด่าแน่เลย เหี้ยอะไรกัน โอเคไปทางนี้แหละ แต่ไปไม่ได้อะ นี่ห้องอะไร เออ <laughs> มันเดินท่านี้ Isaac วิ่งท่านี้ อ๋อแรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วง บูทบูทบูทไปบูทไปบูทไปบูทกดชิปเพื่อเร็วๆขึ้นไอรอนแมน โอ้ยเทียนไม่โคตรแสบตาสัตว์ โอเคกดอะไรว่ากดตีเพื่อเอาสมดุลคืน อัปเดต สมดุลคืน ก็โอเคทุกอย่าง ไปต่อเลยไปต่อเลย เฮ้ย เครียดอะไรไฟดับ ประมาณนึงดิ เฮ้ยสัตว์กูว่าแล้วไอ้เหี้ยแม่งต้องมาหากูแน่นอน โอเค กระสุนเจเวอริงมันไม่มีที่เก็บแล้วอ่ะ เฮ้ยบ้าเลย ทิ้งเลยดีวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอ้ยผมมีนี่อยู่นี่นะ power node ไม่น่าเชื่อเก็บทองยังไม่ได้ เลือดก็ไม่ได้ อืม ทิ้ง พอดมาคัตเตอร์ไม่ค่อยได้ยิง โอ้ยกระสุนเหลือมากพอผมมากพอโอ้ เยอะเลยด้วยซ้ำ โอเค โอเคไปเถอะ ตอนนี้เรามีทองแล้ว power มีกรุณาใส่พลัง power ไป โอเคไปต่อแล้วผม โอเค นี่ปืนใหม่ผมยังเจ๋งอ่ะ เอ้ยเหี้ยไม่น่ากดยิงเลย ไอสัตว์ลองปืน ไปแล้วกระสุนกู ร้อยสามสิบกูไปแล้วเหลือแค่นี้ มาเป็นนมกูระเบิดบึ้มทีเดียวตายหาหมด ไอ <laughs> สัตว์ แม่งเดี๋ยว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  อย่างเจ๋งอ่ะ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ดีไซน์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  เชี่ยตัวแล้ววะเนี่ยก็กบ คล้ายๆกบเลย โอเคเคลียร์เคลียร์พ้องดิเฮีย ไอสัตว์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  ไอเหี้ยมันดีไม่พิ้วเลยเว้ย เฮ้ยเปลืองกระสุนว่ะแต่ใช้ไปให้หมดเลยดีกว่า ไม่ใช้กูก็ตาย โอเค เคลียร์ ไปต่อเลย locator เฮ้ย เงิน ชักโครกอวกาศ อืม โอเค stasis charge แล้ว recharge แล้ว เฮ้ย แม่งปวดหัว ฉันยังไม่อยากตายสิ
You're not Nicole.
เธอมีจริงนิโค
Nicole's dead.
นิโค เธอตายไป แล้ว
You're not really here.
เธอไม่ใช่ของจริง อืม ไปหายไปแล้วไอ้เหี้ยมัน เสียงหลอนอะไรวะ โอ้ได้เงินด้วย อืม อะไร The marker with save us keep us safe from monster อะไรวะ เราปลอดภัยจาก monster เราปลอดภัยอยู่ใกล้ The marker เหรอ ไม่รู้ว่ะ แต่ ผมไปดูการ์ตูน Dead Space มานะผม แม่งนางเอกอยู่ใกล้ The Marker ไม่เป็นไรเลยอ่ะ โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งข้างล่างต้องมีบางอย่างมาบู๊กูแน่ๆเลย ไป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  เอาละเปิดประตู เคลียร์ ฮะ
Daina,
ไดน่า
Tiedemann soldiers have found me.
ไทแมนส่ง ทหารมาหาฉันอะ
They're tracking me in some sort of gunship.
You're almost here.
พวก นั้นมีปืนด้วยอะ
Hurry!
เออเดี๋ยวรีบหน่อย อีห้อง อีห้อง โอ้ย กูรู้มึงแกล้งตาย มึงแกล้งตาย ไอ้เหี้ยแม่งมาตีแล้วล่อกูหนึ่งหลอดแล้วเนี่ย เราได้ขวด double โคตรพ่อมาแล้วครับผม เอ้ยไม่ใช่ อันแค่โคตรพ่อเฉยแต่ไม่ใช่ double นั่นเอง เอ้ยนี่มัน double แต่ไม่ใช่โคตรพ่อ เฮ้ยอะไรกันแน่วะเนี่ย เป็นว่าช่างมันเถอะครับ เราตรงไปข้างล่างกัน ตอนนี้ไทแมนส่งทหารมาหาเรานะผม พวกมันมีปืนด้วยอะ แล้วมาใช้นี่ฆ่าเราได้ด้วยอะเนี่ย ไม่ต้องห่วงเว้ย มีปืนบาซูก้า เอ้ย ปืนโค้ก ผสมไรเฟิลคือ save save ไปนะ save ไป อ้าว save ไปดิ เอ่อ เสียงนิโคแม่งหลอนดีเว้ย เฮ้ยเงิน แม่งที่โล่งๆอย่างนี้แม่งต้องมีปัญหาแน่นอน แล้วแม่งก็โผล่มาเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่มึงถึกนักเลยวะ โอ้ยเต็มหน้ากูเลย โอ้ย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 ไอ้เหี้ยหนืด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 ติดสถานะหนืด เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งพากูมาพ่องเลยสัส สุดหมดเว้ยโอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ยตาย ตายตาย ตาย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  กระเบนลอยได้เหรอมึงอะ กระเบนลอยได้ไม่ตายนะ โอ้ย เอา กระสุนหมด เออขอบคุณครับ หมดหมดอะไรนะโห เจอสิทธิ์พรินซ์ ไอ้เจวลิงพรินซ์ โหลดได้พร้อมยี่สิบห้านัด กระสุนระเบิดหนึ่งดอกเลยนะเนี่ย เก็บไว้เก็บไว้ มาออกันปุ๊บเปี้ยงยังกับแอนติ เอ้ยนั่นมันเกี่ยวที่ฮอนวะ กรงหมากรงหมา โอเคไปต่อเลย อะไร Content and the Sharing Doing Discord really อะไรวะไม่เข้าใจประวัติอะไรมา อะไร บิ บิรันเอ้ยอะไรวะบิรัน สอง อะไร Funding the Clone Looking to the future เอ้ยมองไปที่อนาคตดูฟัง
As we await glorious convergence, it is important to continue to nurture our relationship with the marker and understand the future it is preparing for us.
อะไร Beginning like the Titan
Growing from a small group of devout miners on Titan,
เอ้ยไททันชิบหายกู วิ่งแล้วไม่มีอุปกรณ์ สาม ดี ด้วย
Church of
มันคนละอันไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ เฮ้ยไอ้ข้อความเมื่อกี้มันเกี่ยวกับเราด้วยไม่ใช่เหรอ
It's Tiedemann!
เฮ้ย กระสุนปืน
He's found you! Into the church, hurry!
ออกซิเจนไม่มีออกซิเจนไม่มี โอเคครับ mission สี่นะผม โอเค
Daina, the Church of Unitology?
Why here?
ไดน่าพอมี
It's one of the few places on Titan Station that Tiedemann can't monitor.
เทคโนโลยีด้วยอะ
Separation of church and state.
No, Daina, we shouldn't be in here.
ไม่เดน่าไม่ใช่อย่าง
This is the last place we want to be right now.
นั้น
Isaac! My brother died trying to rescue you. This is important. This'll work. I'm in a safe room at the top of the church.
พี่กูตายนะ เว้ย
Meet me there, okay?
ครับรู้สึกว่าข้อความนั้นไอซิกบอกว่าจะล้มเลิก เฮ้ย ล้มมั่นพี่ ข้อความอ่ะไม่เอาเอาไม่ได้อ่ะ โอเคครับ จบ chapter สามนะผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ